คำพยากรณ์แรกครับนั่นก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับเหมือนเดิมครับไพ่พระราหูพร้อมแล้วนะครับคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับเรื่องแรกครับนั่นก็คือเรื่องงานครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าโภคาการงานของท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความมั่งคั่งสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายผลประกอบการงานที่ต้องพูดคุยเจรจาค้าขายที่หวังในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนั้นถือว่าดีงามมากๆงานดีการเรียนดีสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จในช่วง2สัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์ฮะการเงินนี่ระวังถูกหลอกถูกโกงถึงแม้ว่างานการดีลเดทต่างๆจะดีแต่ท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายแล้วก็ระวังอย่าให้ใครมายืมเงินนะฮะแล้วรวมถึงฮะในเรื่องของการเล่นแชร์การลงทุนต้องดูให้ดีระวังคนโกงเงินนะครับเรื่องของความรักนะครับได้ไพ่เทศาตีครับคุยกันมากขึ้นเจรจากันมากขึ้นคนโสดก็จะมีคนเข้ามาคุยทำให้หัวใจเนี่ยกระชุ่มกระชวยฮะคนมีคู่ความรักก็ความสัมพันธ์จะพูดคุยกันมากขึ้นนะครับสัปดาห์ที่แล้วอาจจะคุยกันน้อยลงแต่มาสัปดาห์นี้ความรักของท่านจะดีงามมากขึ้นครับสุขภาพครับระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อนะจ๊ะ ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเรื่องของโชคลาภครับได้ไพ่ที่ชื่อวาสนาแบบนี้ก็ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะมีโชครับทรัพย์ทรัพย์จะมาบุญเก่าจะเปิดเลขนำโชคคือ3 4 5 7 9เน้นหมายเลข3นะครับโดยรวมแล้วคนวันอาทิตย์ชะตาราศีดีงามครับให้ทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มและบ้านเด็กกำพร้าจะเสริมดวงให้กับคนวันอาทิตย์นั้นดวงดีมากยิ่งขึ้นครับเกิดวันอาทิตย์คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ดีงามเหลือเกินครับกับสุดสัปดาห์นี้ครับนี่คือไพ่สมบัติที่บ่งบอกว่าคนวันจันทร์นั้นการงานจะสำเร็จการลงทุนดีการค้าการขายดีมีความมั่นคงมากขึ้นใครว่างงานก็จะได้งานนะครับแล้วก็การเรียนนั้นก็ไปได้สวยครับเรื่องการเงินได้ไพ่ที่ชื่อว่ายานางเขาบอกว่าคนวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลและเดินทางจะทำให้คนวันจันทร์นั้นรับทรัพย์นะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับคนวันจันทร์ความรักคนโสดดีงามจะเป็นดวงที่สละโสดคนมีคู่ความรักก็หวานชื่นลื่นลมมากขึ้นนะครับไพ่ทั้งสองใบที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่บ่งบอกว่าคนวันจันทร์นั้นเป็นดวงซื้อรถใหม่ต้อนรับปีใหม่แล้วก็ได้บ้านใหม่ใครที่คิดเรื่องราวเหล่านี้ไว้ก็ขอให้สำเร็จนะครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่น่ากังวลอย่างที่คิดสิ่งที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายจะหายวันหายคืนและเรื่องโชคลาภต้องขอพรกับองค์พ่อพระราหูหมายเลขนำโชคคือหมายเลข7 8 2 9 0นี่คือเลขนำโชคนะครับของท่านที่เกิดวันจันทร์ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พ่อพระราหูแล้วก็ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าก็จะเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์นั้น ดวงดีขึ้นมีความสุขขึ้นนั่นเองครับ โดยรวมแล้วครับ ชาววันจันทร์นั้นชะตาเกณฑ์ชีวิตค่อนข้างดีและมีความสุขในช่วง 2 สัปดาห์นี้ ก็ขอให้คนวันจันทร์นั้นใช้ชีวิตด้วยความสนุกสนานความสุข ความเจริญรุ่งเรืองไม่ประมาทกับชีวิตนะครับใครเกิดวันจันทร์ฮะคอมเมนต์บอกอาจารย์โจด้วยนะจ๊ะ